ตอนที่ หกสิบเจ็ด จงหลัว ข้ายอมรับว่าการแข่งขันรอบก่อน เจ้าทำได้ยอดเยี่ยมมาก แต่การแข่งขันนี้ข้าไม่มีทางแพ้ให้เจ้าแน่ ฮึ ได้ ข้าจะรอดู เอ๊ะ เมื่อครู่ที่ออกแรงขึ้นมา เหมือนจะมีบางอย่างในรองเท้า การสอบยิงธนู เริ่มต้นขึ้นนักบาดนี้ จงหลัว เจ้าเหมืออะไรอยู่ การแข่งขันจะเริ่มแล้วนะ เจ้าจะทิ้งการสอบเหรอ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ไป ไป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  สู้เขานะเจ้าคะท่านพี่ สู้เขา ไม่คิดเลยว่าชิงเอ๋อจะห่วงพี่สาวเช่นนี้ เมื่อวานท่านพี่ได้ที่หนึ่งในการสอบ วันนี้เรามาให้กำลังใจนางกันทั้งครอบครัว นางไม่มีทางแพ้แน่นอนเจ้าค่ะ ใช่ไหมเจ้าคะท่านพ่อ อืม แน่นอน ข้าจะดูให้เห็นกับตาในตอนที่ลูกสาวข้าคว้าที่หนึ่ง เอ้ย ท่านพ่อ ดูนั่น วันนี้ท่านพี่ดูผิดปกตินะเจ้าคะ นางตกมาอยู่หลังคนอื่นครึ่งรอบแล้ว หรอ มีบางอย่างผิดปกติ ทำไมจู่ๆถึงได้รู้สึกเวียนหัว เพราะยังไม่หายดีจากอากาศหนาวช่วงนี้งั้นหรอ หรือจะติดกับแผนใครสักคน ไป จงหลัว ที่แท้เจ้าก็มีฝีมือแค่นี้ ข้าประเมินเจ้าสูงไปสินะ คอยดูการแข่งนี้นะ ที่หนึ่งจะต้องเป็นข้า เออ ตกมาอยู่หลัง ข้างหลัง รอบหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ ไป ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ้า ฮะ ไม่ได้การ ปล่อยไว้แบบนี้ เราจะจับบันเวียนไว้ไม่อยู่ แล้วตกม้าตายแน่ คิดหาวิธีสิ เร็วเข้า อยู่จู้ คิดสิ